ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับพี่น้องปองไปสู้คู่สู้คนด้วยครับผมพบกับค่อย
ครับผมผมพูดกับพี่
เสียงแปดชิ้น
บูมน้อย
พี่โจครับอย่างนี้ครับ
สิบแปด
ร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
จำได้ครับ
กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อเอ๊ะบูมน้อยมายืนอะไรอยู่ข้างข้างข้างเถียงนาพี่หนูนาเนี้ย
ไม่บอก
<laughs>
ติดตามหาอยู่
อันนี้คือ
สองคนเขาจะเลี้ยงเจ็ดวัน
อยากจะบอก background ดีมากเลยครับพี่น้องครับผม
ใช่ครับถ้าถูกพันหนึ่งครับ
บรรยากาศดีดีพี่น้องครับวันนี้ไม่มีอะไรมาก
ใครถูกพันหนึ่ง
บูมน้อยก็จะ
พี่มานาก็มานะครับพี่มานาก็มานะครับ
เอ่อมากินข้าวนะครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ได้เมนูซอยจุ
ฟ้าฝากช่องไหม
ได้เมนูคอหมูย่างนะครับผมอานิสงส์จากพี่ชันชัยที่ให้ลอตเตอรี่น้องนะครับ
สองพันก็ได้
ทราบเรื่องราวของมานา
พี่ชันชัยกินให้อ้วนรวยนะครับพี่น้องครับ
ชื่อใหม่ละจากมานามานา
เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีใครบ้างนะครับ
ใช้ได้เลยบูมบูมไม่ได้ไลฟ์
พิมพ์สามรอบเรียบร้อย
บูมวันนี้ไลฟ์ไหม
อาชีพคือ
ไม่ครับอันนี้พี่สุนิจโจทาเวลนะครับวันนี้ก็เป็นเกียรตินะ
สวัสดีครับ
ไล่สดป่ะขนาด
ครับพี่โจนะครับ
มาบอบอไปคลิป
ครับ พี่ชิดนะครับ
เดี๋ยว ตอนตอนตอนเนี้ย
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมแล้วก็มานาแล้วก็พี่ชันชัยกินให้อ้วนรวยนะครับ
ชิดอากาอีนะครับผม มาอย่างครับ
เดี๋ยวตอนไม่ใช่ขวดนึง
โอ้ครับผมครับผม
พี่หนูนาครับผม
ครับน้ำลายแตกฟอง
พี่หนูนาคนสวยนะครับวันนี้บูมน้อยก็จะฉลองกันประมาณนี้แหละพี่น้อง
เสียชาญเสียบูมแบ่งคนละสี่พันล้านนะครับผม
สี่พันล้าน
บูมน้อยก็จะเอ่อฉลองกัน
สี่พันล้านตอนนี้ก็คือจะเลี้ยงประมาณเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ
ที่ถูกสี่พันเนี่ยเลี้ยงเจ็ดวันเจ็ดคืนเลยเหรอ
ได้ยินเสียง
ป้าถึงสี่พันเลี้ยงเจ็ดวันเจ็ดคืนเอา
แมนครับแมนครับ
คันถึงเป็นสวนแสนสิบ่ได้เลี้ยงเป็นปีบ่
พันล้านครับ
น้องหมวยอ่ะ
มาเอ่อมานาดูสุภาพจังยังไม่ได้ออกยังไม่ได้ออกไล่ครับผม
ฮัลโหล พี่หมวยหมักหมูอยู่ครับ
ยังไม่ออนไลน์
ยังเป็นน้องใหม่อยู่
ยังเป็นน้องใหม่
เสียงเสียงนี่บ่ต้องห่วงนะพี่น้องเสียงพี่ซิด ไอกะอีครับผม เสียงพี่ซิดพี่น้องครับผมเดี๋ยวผมน้อยก็จับพาเดินไปดูว่าหมักหมูเสร็จหรือยังนะครับพี่น้องเอาคือมือจังสี คือมือจังสีนะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องคอยใส่ไฟก่อน นี่ <laughs> บูมน้อยก็กำลังจะเดินไปนะครับวันนี้กินข้าวกับพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับถือว่าเป็นเออในของ ถือว่าเป็นพี่ๆยูทูบเบอร์ช่องช่องใหญ่นะพี่น้องเนาะนะครับช่องใหญ่ช่องน้อยดีเบิร์ดละพี่น้อง <laughs> นะครับ ฮะ โอเคครับผม โอเคโอเคโอเคเสียงเบาๆเสียงเบาๆพี่น้องโกกากบ่ได้นะพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องซ้ำพ่อข่อยกับพี่พี่ซิดแล้วต้องไปอยู่ป้าอย่างพี่น้องเพราะว่าโกกากไหมพี่น้องเออ นั่นแหละพี่น้อง มีพี่โจนะครับพี่ชันชัยนะครับผม เอ่อช่องเล็กช่องใหญ่แล้วก็เป็นมิตรภาพกันที่เขาพี่น้องอุ้ยดีใจแห้งพี่น้องถ้าแม่นผู้อื่นเนาะครับพี่น้องแม่นบ่พี่น้อง ก็จะไม่ได้มาหัวซากันแบบนี้เนาะพี่น้องวันนี้ก็ถือว่า เป็นเกียรตินะครับพี่โจ สุนิโจทาเวลนะครับพี่ชันชัยกินให้อ้วนรวย พี่ชิดพี่หนูนานะครับถือว่าเป็นพี่ๆนะครับ ที่อบอุ่นมากนะครับผมพี่น้อง นะครับบูมน้อยก็จะมาดูพี่หมวยหมักหมูเสร็จหรือยัง
โอ้ยจัดแล้วค่ะเอาไปแล้ว
โอ้ซอยจุนี่พี่น้อง โอ้โห ซอยจุ
เอาไปแล้วเอาไปแล้วค่ะเอาไปแล้ว
อันนี้เนื้อได้นี่ ป๊าด ซอยจุนะครับผม อันนี้เหลืออะไรอีก
เดี๋ยวทำน้ำจิ้มค่ะเพราะว่าหมูเอาไปแล้ว
เอาคือแบ่งไปหลายสุดเถอะ
ทำเป็นสองจานค่ะ
เอาให้เป็นสองจานเนาะนะครับผมเมื่อนี้มีซอยจุแล้วก็ข้อหมูย่างพี่น้อง เดี๋ยวละแม่ครัวครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องแล้วก็จะฉลองกันอยู่ที่อยู่ที่หน้าเต็นท์บูมนะครับผม ก็ขอบพระคุณมากเลยนะครับก็ถือว่าปาร์ตี้ปาร์ตี้วันหวยออกนะครับพี่น้องครับผมวันนี้มี เอฟ ซี ทักมาถามว่า เอ้า บูมหน่อยคือบอกแต่ผู้อื่นแต่ว่าดีใจหามมัน <laughs> ดีใจหามเฮ่เนาะพี่น้องมันอดบ่ได้ไหมพี่น้องครับผมเว้าออกสื่อเห็นเบิดพี่น้องเอ้ยทั่วโลกเลยนะครับผม YouTube <laughs> มันก็ดีใจบูมน้อยก็เลยอัดคลิปลงนะครับผมมันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ใจมากเนาะวันนี้บูมน้อยก็จะไม่ไลฟ์สดก็จะขอทำเป็นคลิปเนาะพี่น้องเนาะครับผมมากินน้ำกันได้ครับพี่น้องขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกการติดตามนะครับ มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ซักก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบูมน้อยก็จะเข้าไปใน เต็นท์ก่อนนะครับพี่น้องครับผมก็จะกลับกลับรังนอนนะครับผมพี่น้องจะไปกินต่อกันพี่น้องครับผมขอบพระคุณหลายๆด้วยครับผม อ่าฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้บูมน้อยเนี่ยเด้อครับผมสวัสดีครับ
แก้วน้ำอยู่ไหนบูม